จ่ายพลาดเราต้องมาแก้เป็นไง โอ้แซมเคอร์ ผมได้เล่นกับแซมเคอร์ครับทุกคน นานๆจะได้เล่นกับแซมเคอร์ เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นรู้สึกขนลุก มาครับลูกนี้เราพักบอลได้โอเคมงขึ้นหลังไป แล้วก็ไปอยู่ตรงกลางนะครับจังหวะนี้แซมเคอร์ออกไปทางปีกนะครับ ให้กับลอเรนซ์ เข้ามาตรงกลางมาแล้วมาที่ผมแล้วเดี๋ยวผมจะทำไงวะแซมเคอร์ไปตรงนู้นดิส่งไปดิแซมเคอร์ตอกกลับมาให้เรานะครับเพื่อให้เราไปต่อแล้วจังหวะนี้ไปต่อไม่ได้ ไปต่อไม่ได้โดนบีบ อู้แมนยูบีบดีเอ้าแล้วลูกนี้มาที่กูเฉยเลยแล้วลูกนี้ตักไปให้กับแซมเคอร์ซัดที่แซมเคอร์โอ้ แซมเคอร์นะครับผมโอ้โหยิงไปเร็วนะครับ ผมส่งให้แซมเคอร์ครับ ดีใจครับเสียงหลงเลยเสียงหลงเลย อู้จังหวะนี้เป็นจังหวะ ตักบอลของผมครับโอ้โห world class ครับลูกนี้เหมือนจังหวะการจ่ายแบบคลาสสิก number 10 เลยนะครับ อู้ เกินปุย มันเกินปุยนี่ขอออกกล้องหน่อย <laughs> อู้ตำนานลงมารู้สึกดีใจ